โอเคค่ะ同学们好สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับเราชื่ออายนะคะ หรือว่าคุณครูปิยวันตาคำแสงนะคะเนาะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนนะคะเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสวัสดีเรียบร้อยแล้วนะคะ你好เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปประโยคนะคะ บทสนทนาในบทนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆ สามารถเปิดในหนังสือสัมผัสภาษาจีนเล่มที่ 1 นะคะ ดูในหน้าที่ 29 ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คำแรกเราจะมาอ่านกรอบสีน้ำเงินก่อนนะคะ กรอบสีน้ำเงินนะคะ ก็คือเป็นประธานนะคะเนาะ หรือว่าเป็นบุคคลนั่นเองนะคะ โอเค หรือว่าสรรพนามต่างๆเอง คำแรกค่ะ อ่านว่า 你นะคะ แปลว่าอะไรคะ 你แปลว่าเธอ ถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ 你们你们แปลว่า พวกเธอ คำต่อไปค่ะ 老师แปลว่า คุณครูค่ะ ต่อไป 您นะคะ แปลว่าท่านนะคะ ใช้กับผู้ใหญ่นะคะ 你ใช้กับเธอนะคะ แปลว่าเธอนะคะ ใช้กับบุคคลทั่วไป แต่ว่า您เนี่ยจะใช้กับท่านนะคะ กับผู้ใหญ่นะคะ ผู้อาวุโสนะคะ ก็คือประธานตรงนี้นะคะ จะตามด้วยคำว่า好นะคะ 好เฉยๆเนี่ยจะแปลว่าดีนะคะ 好เฉยๆเนี่ยจะแปลว่าดีนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาคำว่ามาเอา你มาผสมกับ好นะคะ เช่นคำว่า你好นะคะ你好นะคะ นี่เนาะ ก็จะแปลว่า สวัสดีนะคะเนาะ ต่อไป你们好นะคะ你们好ก็จะแปลว่าสวัสดีพวกอะไรคะ พวกคุณนะคะ สวัสดีพวกคุณนะคะ ต่อไปค่ะ老师好老师好ก็จะแปลว่า สวัสดีคุณครูนะคะ ต่อไปค่ะ您好นะคะ ก็จะแปลว่าสวัสดีท่านนะคะ หรือว่าสวัสดีผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปกันเลยนะคะ ก็คือนะคะ จะเป็นประธานนะคะ ก็คือ我นะคะ我คำเสียง3นะคะ ตรงนี้นะคะ จะอ่านได้2แบบ เสียง3นักเรียนจะอ่านได้2แบบนะคะ คำแรกก็คือจะอ่านเต็มเสียงก็คือ我นะคะ หรือว่าจะอ่านกึ่งเสียง3นะคะ我我นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ我是นะคะ我是我แปลว่าฉันถูกไหมคะ 是แปลว่าเป็นหรือว่าคือนะคะต่อไป我是อะไรคะเฟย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 ก็คือชื่อคนค่ะ ฉันคือเฟยเฟยนะคะ นั่นเองนะคะ ประโยคแรก ต่อไป我是学生นะคะ学生นะคะ แปลว่านักเรียนนะคะ ต่อไป我是老师我是老师老师ก็แปลว่าคุณครูนั่นเองนะคะ ก็คือเอาประโยคมารวมกันเราจะบอกว่าฉันคือนักเรียนภาษาจีนจะพูดว่า我是学生แบบนี้นะ我是学生ฉันคือนักเรียนเป็นต้นนะคะ ก็คือเอาประโยคข้างหน้ามารวมกับประโยคข้างหลังนะคะ แปลว่าฉันคือใคร ฉันเป็นใครนะคะ เป็นต้น เนาะ ต่อไปค่ะหน้าถัดไปเราจะมาขึ้นเกี่ยวกับบทสนทนานะคะ会话นะคะ คนแรกนะคะ ผู้หญิงจะพูดว่า คนนี้จะพูดว่าอะไรคะ你好我是菲菲นะคะ你好我是菲菲你好ก็แปลว่า สวัสดีนะคะ我是菲菲ฉันคือเฟยเฟยนะคนนี้เขาแนะนำตัวเองว่าฉันชื่อเฟยเฟย อีกคนนึงก็บอกว่า你好菲菲ก็คือ สวัสดีนะเฟยเฟยนะคะ แบบนี้เนาะ ต่อไปค่ะหน้าถัดไป ก็พูดเหมือนเดิมค่ะ你好我是菲菲นะคะ สวัสดี ฉันคือเฟยเฟยเราก็คนนี้ก็จะบอกว่าเฟยเฟย你好นะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะ จะเอาชื่อคนไว้ข้างหน้า你好ก็ได้นะคะ ในตอนที่เราตอบเนาะ เราสวัสดีผู้อื่นเนี่ย เราจะบอกว่าเอาชื่อคนใส่ข้างหน้า你好ก็ได้ หรือว่าจะเอา你好เอาชื่อบุคคลใส่ข้างหลัง你好ก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ你好菲菲หรือว่าเฟยเฟย你好ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ再见菲菲再见แปลว่าอะไรคะ ใครจำได้บ้าง再见แปลว่าลาก่อนนะคะ ลาก่อนใครคะ ลาก่อนเฟยเฟยค่ะอีกคนหนึ่งก็บอกว่า再见นะคะ ก็คือลาก่อนเหมือนกันนะคะ สมมติว่าเราไปบอกเขาว่า你好นะคะ你好ในอีกคนหนึ่งก็ต้องตอบว่า你好นะคะสองคนเจอกัน แต่ให้อีกคนหนึ่งบอกว่า再见กลับแล้วนะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า再见นะคะ กลับแล้วนะ ประมาณนี้นะคะเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะในส่วนของเนื้อหานะคะ กันเลยนะคะ มีสองคนคุยกันค่ะ คนหนึ่งชื่อว่าหวังเฟยเฟยอีกคนหนึ่งชื่อว่าหลี่หมิง ถูกไหมคะ หวังเฟยเฟยพูดว่า你好นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย สวัสดี ถูกไหมคะ你好สวัสดี我叫菲菲我叫菲菲แปลว่า ฉันชื่อเฟยเฟยนะ你叫什么你叫什么นะคะ แปลว่า เธอชื่ออะไรนะคะ เธอชื่ออะไร หลี่หมิงก็ตอบว่า我姓李姓แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแซ่หรือว่านามสกุลนะคะ นามสกุลอะไรคะ นามสกุลหลี่นะคะเจ้าหลี่หมิง ชื่อว่าหลี่หมิงนะคะ ในชื่อคนจีนนะคะ ข้างหน้าของเขาเนี่ย ข้างหน้าชื่อตรงนี้นะคะ จะเป็นแซ่นะคะ อย่างนี้ก็แซ่หวัง แบบนี้ก็แซ่หลี่ อย่างนี้นะคะ อย่างถ้าเป็นของไทยนามสกุลจะอยู่ข้างหลัง ถูกไหมคะ ต่อไปพูดประโยคถัดไปไฟไฟ你姓什么นะคะไฟไฟเธอแซ่อะไรนะคะ หรือว่าเธอนามสกุลอะไรนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะหวังเฟยเฟยก็ตอบว่า我姓王我姓王นะคะฉันแซ่หวังนะคะฉันแซ่หวังนะคะเป็นต้นนะคะให้สังเกตกันเลยที่เราจะต้องพูดกันก็คือเธอชื่ออะไรภาษาจีนจะพูดว่า你叫什么นะคะถ้าบอกว่าฉันชื่อก็จะบอกว่า我叫นะคะแล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะเนาะต่อไปการจะถามนามสกุลก็จะถามว่า你姓什么นะคะเธอแซ่อะไรเวลาเราก็ตอบว่า我姓แล้วก็ตามด้วยแซ่ของเรานะคะนี่ก็คือถามชื่อนะแล้วก็ถามนามสกุลนะคะโอเคเนาะต่อไปค่ะเด็กเราจะมาเข้าสู่แบบฝึกกันเลยนะคะแบบฝึกในหน้านี้นะคะก็คือจะให้นักเรียนเขียนนะคะประโยคนะคะจีนพินอินแปลแบบนี้เหมือนเราชี้เลยนะคะลงไปในสมุดนะคะแล้วก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะเราจะมาฝึกอ่านกันเลยข้อแรกค่ะ第一อ่านว่าไงคะ老师好นะคะ老师好แปลว่าอะไรคะสวัสดีคุณครูนะคะประโยคแรกประโยคที่สองค่ะ你叫什么名字นะคะ你叫什么名字หรือว่า你叫什么ก็ได้นะคะแปลว่าเธอชื่ออะไรนะคะต่อไปเราจะตอบว่าฉันชื่อก็คือว่า我叫นะคะ我叫ก็คือฉันชื่อแล้วก็เด็กๆก็สามารถใส่ชื่อของตัวเองไปเลย我叫หยินหยินนะเราชื่อว่าหยินหยินเด็กๆก็ใส่ชื่อของเด็กๆนะไม่ใช่ใส่ชื่อเหมือนเราชื่อนะเป็นต้นนะคะเด็กก็ใส่ชื่อของตัวเองหรือว่าจะใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ของเราชื่อว่าปิยวันแบบนี้นะคะเด็กๆก็ใส่ชื่อของเด็กๆนะต่อไปค่ะ你姓什么นะคะแปลว่าเธอนามสกุลอะไรนะคะ我姓เด็กๆก็ใส่นามสกุลของตัวเองนะคะโอเคค่ะต่อไปข้อที่4นะคะ我是ใช่ไหมคะ我是ก็คือฉันคือฉันเป็นอะไรใช่ไหมคะ我是นักเรียนภาษาจีนว่าไงคะอันนี้ประโยคนี้เขาบอกว่าให้เขียนคำว่าฉันเป็นนักเรียน我是อะไรคะ我是学生นะคะเด็กๆก็ใส่คำว่า学生ไปนะคะ学生ไปเลยนะคะคำสุดท้ายก็คือคำว่า再见นะคะ再见นะคะลาก่อนนะคะก็คืองานสัปดาห์นี้ก็คือให้เรียนเขียนคำศัพท์นะคะทั้งหมดนะคะก็คือ5ข้อนี้นะคะจีนพินอินแปลนะคะเขียนประโยคตรงนี้ลงไปในสมุดอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองแล้วก็เขียนนามสกุลของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะส่งให้เราช่วยให้เรียบร้อยโอเคค่ะคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนนะคะ同学们再见。